ผมชื่อโจอี้เชิญยิ้มครับผมชื่อที่สังคมรู้จักในประเทศไทยนะครับ
แล้วชื่อจริงเต็มๆว่าไง
ถ้าเป็นชื่อในหนังสือเดินทางก็มูซาอามีรูจอนสัน
ครับ
มีเพื่อนคนนึงเขาก็ชวนเรามาประเทศไทยเอ้ยประเทศนี้เราเคยดูสารคดีนี่ว่า
ครับ อ๋อเหรอเหรอ
มันเป็นน้ำท่วมอ่ะเพราะว่าเขาเอา
ครับ
ที่ท่องเที่ยวคือตลาดน้ำดำเนินสะดวกเขาบอกว่าที่ท่องเที่ยวแต่เราไม่รู้
อ๋อ
เราบอกว่าให้เพื่อนเพื่อนมาดูดิคุณเห็นไหมคุณไม่คุณต้องขอบคุณอัลลอฮ์
อ๋อ ครับ
บ้านคนดูดิน้ำท่วมทั้งประเทศขนาดที่จะกินข้าวไม่มีต้องพายเรือไปกินข้าวเพื่อนชวนมาปุ๊บผมก็เลยเออประเทศที่น้ำท่วมนี่ว่า
อ๋อ ต้องไปเรือไป
เดี๋ยวจะมาดูว่าน้ำมันแห้งหรือเปล่า
อ๋อ คุณโจอี้พูดภาษาไทยได้ค่อนข้างชัดมากเลยนะมันมีมีวิธีหรือเทคนิค
ช่วงที่เตะบอลอ่ะไอ้ดำไอ้มืดไอ้ดำไอ้มืดอะไรผมไม่เข้าใจความหมายเออแล้วผมก็ไปถามศึกษานี่คืออะไร
อ่า อย่างดาราที่อยู่ในวงการบันเทิงที่เป็นมุสลิมอะครับอันนี้มีเยอะไหมครับเขาวางตัวกันยังไงอืม
ครับ บางคนอาจจะคุณรู้จักก็ได้ แต่บางคนในประเทศไทยไม่รู้ว่าเขาเป็นอิสลามคุณนั่งกับเขาคุยกันไปคุยกันมา
อืม อ้าวใช่
โอ้ผมชื่อฮาลิฟผมชื่ออินุสขอโทษนะบางทีคุณเนี่ยนะคุณเนี่ยนะบ้านเขาเขารู้ว่าเขาละหมาดเคร่งขนาดไหนแต่เขาอยู่กรุงเทพ
อืม อืมอืม
ลืมหมดไม่รู้จะพูดยังไงยังงงมากๆเลย คุณไปไหนในประเทศไทยมีแต่เรื่องผีผีผี
อืมอ๋อ
บางคนเขาเห็นผมเขาจะกรีดท่านร้องไห้ไม่อยากเจอ
โอ้
และแบบนี้คุณพูดผีเรื่องผีผีผีแล้วคุณจะให้จอยเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าไม่หยุดนะจอยเดี๋ยวจะให้จอยจับถ้าไม่หยุดจะให้จอยจับไปกิน
โอ้อืม
ผมกินคนเหรอ
<laughs>
พี่จอยขอถ่ายรูปหน่อยอีกแล้วก็เด็กคุณคิดว่าเขาจะถ่ายรูปกับผมเหรอ
โอ้ แล้วถ่ายไหมครับ
ผมเขาไม่ถ่ายบางจริงว่าถ่ายบางจริงว่า
<laughs> วิ่ง
เขามันอยู่ที่ไหนพี่อ่ะคุณไม่ได้มีภารกิจกับเขาไม่มีไม่มีธุระกับเขามันไม่มาอยู่แล้ว
มีภารกิจกับเขา <laughs>
Muhammad is my guide. Muhammad.